ความขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นระลอกล่าสุดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลภายหลังจากที่มีการโจมตีเข้าไปยังดินแดนของอิหร่านค่ะล่าสุดค่ะทางการอิหร่านออกมาเปิดเผยว่าโดรนที่ส่งมานั้นไม่ว่าจะมาจากอิสราเอลหรือมาจากฝ่ายใดแต่เหมือนกับของเล่นที่ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับอิหร่านได้เพราะฉะนั้นอิหร่านจะไม่นับว่านี่เป็นการโจมตีและอิหร่านก็จะไม่มีการโจมตีตอบโต้กลับไปอีกครั้งแต่เมื่อไรก็ตามนะคะที่มีการโจมตีเข้ามายังพรมแดนของอิหร่านและก่อให้เกิดความเสียหายหรือกระทบต่อผลประโยชน์ของอิหร่านแม้แต่เพียงเล็กน้อยจะต้องเผชิญกับการตอบโต้อย่างสาสมโดยสำนักข่าวอัลจาซีราค่ะรายงานว่าฮอสเซนอามีอับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านได้เตือนอิสราเอลล่าสุดอีกครั้งว่าหากอิสราเอลกระทำการที่เด็ดขาดเพื่อต่อต้านผล
که برای جلوگیری از گسترش دامنه درگیری
ประโยชน์ของอิหร่าน
تا همین اواخر نیز
และได้รับการพิสูจน์แล้วว่าจริงการตอบโต้ของอิหร่านนั้นจะเกิดขึ้นทันทีและจะเป็นระดับสูงสุดแต่ตราบใดที่อิสราเอลไม่มีการกระทำที่เสี่ยงต่อผลประโยชน์ของอิหร่านก็จะไม่มีปฏิกิริยาใหม่ๆจากทางการอิหร่านเกิดขึ้น
در برابر سایر حملات.
โดยทางอัลจาซีรานะคะได้รายงานโดยอ้างคำให้สัมภาษณ์พิเศษของอับดุลลาเฮียนต่อสำนักข่าว NBC News ของสหรัฐการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานข่าวว่าอิสราเอลได้ส่งอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนบุกไปที่อิหร่านในวันที่ 19 เมษายนโดยทางการอิหร่านยืนยันว่าเหตุโดรนบุกอิหร่านดังกล่าวไม่ใช่การโจมตีแต่เป็นเหมือนของเด็กเล่นมากกว่าไม่ใช่อากาศยานไร้คนขับแต่อย่างใดแต่ก็ไม่ได้ขยายความในประเด็นดังกล่าวนี้ค่ะขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาเกิดการระเบิดขนาดเล็กหลายครั้งบนท้องฟ้าเหนือเมืองอิสฟาฮานของอิหร่านทางการอิหร่านก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าวโดยโดรน3ลำที่บุกมานั้นถูกอิหร่านยิงทำลายร่วงไปหมดแล้ว ส่วนถ้าไปดูท่าทีของอิสราเอลยังคงเงียบไม่ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการนะคะว่าได้ส่งโดรนหรืออาวุธชนิดใดบุกไปยังอิหร่านวานนี้จริงหรือไม่กองทัพและกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลต่างยังคงปฏิเสธที่จะให้ความเห็นและไม่มีการออกแถลงการต่อสาธารณะ นอกจากนี้ทางการอิหร่านค่ะที่ก็ไม่ออกมากล่าวหาว่าอิสราเอลนั้นอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวดูเหมือนว่าจะเป็นท่าทีที่สอดคล้องกันของทั้งสองชาติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดนี้ ขณะที่ทางแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแถลงที่การประชุม G7 ที่อิตาลีโดยปฏิเสธว่าสหรัฐเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการเชิงรุกใดๆต่ออิหร่านส่วนทางคารินชองเปียร์โฆษกทำเนียบขาวก็ไม่ได้แสดงความเห็นใดๆต่อข่าวที่อิสราเอลตอบโต้อิหร่านไปครั้งล่าสุดวานนี้ ส่วนถ้าไปดูปฏิกิริยาของนานาประเทศค่ะทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนหลินเจี้ยนได้แถลงว่าจีนขอคัดค้านการกระทำใดๆที่จะเพิ่มความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่านขณะที่กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7 ประเทศหรือ G7 ระบุว่าทางกลุ่มนั้นกำลังพยายามที่จะลดความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่านโดย
反对任何导致局势进一步紧张升级的行
G7 นั้นเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่อิตาลี ส่วนทางโฆษกรัฐบาลเยอรมนีค่ะแถลงว่าทางเรานั้นพยายามที่จะทำให้ทุกฝ่ายในความขัดแย้ง ไม่ควรที่จะเพิ่มความตึงเครียดอีกต่อไปและควรสกัดไฟที่กำลังลุกโชนในภูมิภาคตะวันออกกลางในขณะนี้ด้วย ด้านสถานีโทรทัศน์ CCTV ของทางการจีนค่ะไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นของประชาชนชาวอิสราเอลเกี่ยวกับกรณีความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่านโดยประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้เกิดการเจรจาด้วยสันติวิธีเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความตึงเครียดระหว่างทั้งสองฝ่ายแล้วหลายคนเนี่ยแสดงความกังวลว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่การลุกลามบานปลายแม้จะยังไม่รู้ว่าต้องแก้ปัญหาอย่างไรแต่ทุกคนก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยสันติวิธีและคาดหวังว่าจะมีทางออกของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านในเร็วๆนี้ ส่วนความไม่สงบที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า IDF ยังคงใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง และแม้ว่าจะมีการถอนกำลังภาคพื้นดินบางส่วนออกไปแล้วแต่ก็ส่งผลให้มีเสียงระเบิดและกลุ่มควันลอยขึ้นตามจุดต่างๆในฉนวนกาซาขณะที่หน่วยงานด้านสาธารณสุขปาเลสไตน์ออกมารายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตนับแต่ 7 ตุลาคมปีที่ผ่านมาเพิ่มเป็นกว่า 34,049 คนบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า 76,901 คนซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เกินกว่าที่คาดการเอาไว้ค่อนข้างมากทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายพยายามที่จะกดดันให้ทั้งอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเร่งที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงโดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียมากไปกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ